สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านมาอันนี้ที่ไหนนะพี่ที่เราอยู่ตรงเนี้ย
នេះហៅអីគេចំណុចអី
ណា
សៀមរាប
เสียมเรียบ
សៀមរាប
សៀមរាបនៅតំបន់នេះតំបន់អី
ណា
នៅនេះ
ព្រៃគុយនេះ
ព្រៃគុយ
ปรีกุยนะฮะ
ភូមិព្រៃ ភូមិព្រៃគុយ
พบกับคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรนะครับ
ឈ្មោះអី
ណា
អ៊ំឈ្មោះអីប្រាប់ គេ
អាន ខ្ញុំអាន អានអាន
អាន
ลุงอันนะฮะลุงอันเดี๋ยวขอดูยันหน่อยได้ไหมฮะโอ้ลุงยันเดี๋ยวขอ
អាន អានបើក មើលមក
អូនេះថា បាទទេ
ดูยันหน่อยเข้ามาอันนี้ลุงยัน
ងើយកឲ្យគេមើលទេ
ลุงอันก็ เงยคอ ลุงอันก็มีสักยันที่ไหนมาครับประสบการณ์นี้กี่ปีแล้วลองถามดิ
សាក់មកប្រហែលឆ្នាំហើយ
យូរណាស់ដែរតាំងពី សង្គ្រាមเลย
សូម ตั้งแต่สมัยสงครามครับ
อ๋อตั้งแต่สมัยสงครามอันนี้คือยันของ
เขมรแดงอ่ะ
តាំង សម័យ ខ្មែរដែង
เขมรแดงเลย อ๋ออันนี้ยันของเขมรแดงเลยใช่ไหม
เขมรแดง ប្រាប់ និយាយប្រាប់ គាត់តាមហ្នឹងប្រាប់គាត់ទៅនិយាយទៅតាមហ្នឹងតាំងពី ខ្មែរក្រហម
យូរហើយ តាំងពីខ្មែរក្រហមខ្មែរដែង
เขมรแดงសាក់ឲ្យដើម្បីអីសាក់
อืม
ទេសាក់ នេះសាក់ដើម្បីគេចូលចិត្តទេ
ដើម្បីឲ្យ ចូលចិត្តជះគ្រាប់ជះអីយ៉ាងទៅ
នោះហើយ
ជះគ្រាប់កំភ្លើងគ្រាប់អីយ៉ាង
នោះបាទ
เขา
สักให้ เหมือนว่าพ้นกับกระสุนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อผลกับกระสุนใช่ไหมครับวันนี้ A Black Magic ยินดีมากเลยนะครับได้มาเจอคุณลุงอั้นนะฮะ
ใช่ មើលគេនិយា យមើលគេ ទៅ
ก็จะสักยันต์มานานเนาะตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับที่ให้อาจารย์อายุช
សាក់តាំង អាយុប្រហែល
អាយុ មិនទៅបាន9ព្រោះថ្ងៃ
นะมัน
អាយុប្រហែលតាំងតែក៏សាក់ហ្នឹង
ទេអាយុប្រហែលក៏ទៅលោះហើយនេះ
ម្លោះអាយុប្រហែលប្រហែល20ឬ 10ជាង
ទេ 20 20ហើយ
20ប្រហែល
อันนี้ดูชัดๆนะฮะท่านผู้ชม
21
21 สักตั้งแต่อายุ21
ก็คือ อ๋ออายุ21 ปีอันนี้คือกันกระสุนกันระเบิดได้เลยใช่ไหมครับ
สมัย อ่ะฮะ
อ่าฮะเป็นกันพวกเขมรแดงเมื่อก่อนสมัยสงคราม
เหมือนว่ากันแบบว่าให้พ้นอ่ะพ้นตลอดอ่ะ
อ๋อให้พ้นอ๋อให้พ้นตลอด
อย่าให้ โดนกระสุนโดนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อโดนกระสุนประมาณนี้อันนี้ก็อยู่ที่เสียมเรียบนะ area นี้เขาเรียกว่า
เสียมเรียบครับ
area อะไรนะ
อันนี้พูดไหม
ព្រៃគុយ
เปรยกุย
ปรุยกุยอ๋อปรุยกุยอาจารย์ก็ยังนับถือพวกเรื่องมนต์ดำสมัยก่อนเนาะเพื่อรอดพ้นจากพยาน
เปรยกุย ใช่ ครับ
อันตราย ข้างหลังอาจารย์มีไหมข
ข้างขอยมีออสะ
ម៉េច
องมีไหม
ข้างขอยมีสะน้องไอ้
ข้างหลัง
អត់ទេអត់ទេ
អត់ទេ
ไม่มีอ๋อข้าง
អត់ទេ
สักแต่คออย่างเดียว
หลังไม่มีอ๋อสักแต่คออย่างเดียวอันนี้ก็แปลกนะฮะโอ้คอนี้ใครต้อง ทนได้นะฮะถ้าใครทนไม่ได้นี่ไม่ได้เลยนะฮะเจ็บเจ็บปวดมากเลย
เดี๋ยวก็ตามนั้นទៅ
นะครับ นี่ก็เคยโดนกระสุนเคยโดนอะไรมาหรือเปล่าครับ
ដល់មក ខ្ញុំ ចេះតិច
ลองถามดิ
ไม่เคย ធ្លាប់ត្រូវគ្រាប់ទៅអីអត់
តិចទេ អត់ទេ
តាំងអាសាក់មកអត់ដែលត្រូវគ្រាប់ទៅ អីទេមែនទេ
អត់ទេ អត់ទេ
อ๋อไม่เคยโดน
តាំងតែ สักมาไม่เคยโดน
อ๋อไม่เคยโดนอ๋ออาจารย์นี่เสียไปแล้วมั้งเนาะ
ครับ ฮะ
បាទក្រាបផងណា
លោកគ្រូ
เสีย
ឃើញក្រាប មិនក្រាបអុយ
នៅអត់
ครูเสียชีวิต
ធ្លាយ
ហ៎
ទេឃើញក្រាបមកក្រាបផងណាបុំក្រាបស្រេច
ហ្នឹងហើយហើយគ្រូឯងស្លាប់បាត់នៅ
ណែ
គ្រូដែលសាក់
នៅទេ
នៅទេអាចារ្យที่สักยังอยู่
ថ្ងៃ បួហើយបួហើយ
อ๋อยังอยู่
บวชแล้วอาจารย์ที่สักสมัยนั้นบวช
อ๋ออ๋อบวชแล้ว
ครับบวชแล้ว
ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับยังอยู่
อ๋อยังอยู่อยู่ที่เสียมเรียบเนาะ
នៅណានៅសៀមរាបនៅណា
គ្រូ
បាទ
ខាងក្រៀម
ហ្នឹងហើយ
ខាងក្រៀមបៀបធំតូចណាកំបង ធំតូច
ហ្នឹងហើយ នៅណាឡើយសប្ងៃគាត់នៅណា
នៅបួនោះហើយ
នៅបួសនៅណា
វិតនោះហើយវិត
វត្ត
វិតនេះវិតអុយបងបយ
នៅសៀមរាប ដែរមិញ
វត្តទីវា វត្តអុយណាងក្រៀម
វិតវិត
នៅសៀមរាបដែរអត់
ខេត្តសៀមរាបដូចគ្នា
នៅខេត្តសៀមរាបអូ
វត្ត
เขาว่าไงครับ
ยังอยู่
មានវត្ត
ត្រាកូត
ยังอยู่แล้ว
อ๋อ
អូវត្ត ត្រាកត
ยังบวชตอนนี้
ยังอยู่โอเค
បាទវិត ត្រាកូតបួនោះ
บวชอยู่
อ๋อนี่ยันเป็นยันโบราณเลยใช่ไหมครับ
ឯង
โอเค อ๋อคุณเจริญเจริญครับคุณลุงครับผม อ๋อคุณเจริญเจริญ